สวัสดีพี่น้องบ่าวเอื้อกำลังไปบ้านตุ้ยตุ้ยพี่น้องมื้อนี้กะ เพราะว่าบ่าวเอื้อจะเอาขนมจีนลงไปตำเนาะพี่น้องอยู่บ้านตุ้ยตุ้ยแล้วก็สิได้ทำกระทงเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเจ๊ตุ๋ยทำกระทงเผื่อนางจะได้เอาไปลอยกับคู่นาง <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดหัวอยู่ในเรือนก็เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าลงมาสู่ตุ้ยตุ้ยทำกระทงนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นก็คือ ตอนนี้กำลังตามหานางอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่า นางน่ะสิอยู่กองหินนางว่า เฮือนคนกองหิน นางอยู่กับผู้เลอ ได้จักรถละจ๊ะ
ไปเขาออกมามากินข้าวถามว่า สวัสดีจ้าพี่นาง
อืมได้หยังกิน แจ่วปลาบ้ำบ่
บอ
อิหยังซะ
น้ำขี้ดัง
น้ำมิมน้ำมิมน้ำมิม
กินกับน้ำมิ้มอืมอันอันโอ้กินน้ำหวานมิ้มนะ
อืม
กินกับข้าวนะ
นะ
อืม
โอ้ย
มันจะมีแห้ง
มันไม่กาแฟ
จังมีแฮงว่าซั่น
กาแฟ
รถน่ะบ่ทันมา
ย่างออกมากินข้าวขามัน
เป๊บ บักอันข้าวปุ้นเอาไว้อยู่เรือนพู้
ได้ซื้ออีกกี่ได้มีสัน
บ่ให้ซุเจ้ากินซะ
แล้วมากับไผ
มาผู้เดียวนี่แหละ
อัน ว่าแล้วรถเฮาสิออกแล้วเด้อเฮากินข้าวแล้วนี่เด้อ มันบ่เห็นมาแล้วย่างออกมาก่อน
อืม ย่างออกมาก่อน
เอากินได้ไหม
เอาเลย อันนี้
เออเขาได้ นั้นมันบอกกับเขา
โอ้กระถาเขาเจ้าตักพู้นล่ะเรากินแล้ว
มันแม่มากินเนี่ย ก่อน
อืมมัน
แต่ว่าถ้ากินตำข้าวปุ้นเขาเรียกว่าตั้งใจสิมากินตำข้าวปุ้น
อันนั้นบ่มากกับเขาก็เขาตัก
อื้อก็ตักให้มันแล้วจั่งมื้อกว่า จักรถสอง
สองสามอีก
สาม
อันนั้นจ่ายไปสิมา
อืม
จานเดียว จานเดียว
น้ำมือเสาอีก
ให้เจ๊ตุ๋ยเพิ่นกินข้าวก่อนนะพี่น้องแล้วรอตักหินจั่งสิเข้าไปตำ
จ่ายรถมือเสาแต่บ่ได้ตั้งคือสอง บ่ตักสองคนกับพ่อใหญ่เต็ม
ขนมจีนกินน้องไม้บ่อยู่บ่มื้อนี้
เฮาบ่จักบ่เห็นหน้ามัน
เออ
ตื่นมาบ่ทันเห็นเราบาด
<laughs> เจซี่เพิ่นไปไสมื้อนี้นะ
มันน่ะบ่ฮู้ บ่ได้จ้างหาคำ
บ่ได้บ่ได้บอกบ่
บ่ฮู้ซ้ำ
มื้อวานนี้พากันไปก้นกบอยู่ไส
บ่ว่า
ได้จักโตก็คือได้ยินว่าสิบ
แปด
แปด
เฮาบ่ได้จักโต
เอ้า
ได้แต่สี่สองเต่า มาได้ตัวนึง
ลาวนะได้แปดผู้เดียว
เลาคือหมานจ้ะ
ก่อนนะข่อยก็บ่ได้ได้เก้าตัวข่อยได้ตัวนึง
<laughs> เบิดฤทธิ์หมานแล้วบ่จักเจ้านะ <laughs>
มาแล้ว
ไปพี่น้องเดี๋ยวรอตุ้ยๆเพิ่นตักหินแล้วเราจะเข้าไปตำขนมจีนกันพี่น้อง
จ้า
โดดมาแล้วพี่น้องนางกำลังตักหินไวๆอยู่พี่น้องตักหินกับผัวเออยังให้แม่ยายเจี๊ยบมาบ่
แต่ว่าเจ้าผู้บ่เมียเฒ่าตะเต็มมาแน่
เฮ้ยนาง
นั่งลูกตะเต็มแน่สวัสดี
นางบ่ได้มาโธ่
จ้า ตั้งหิ้งตากแดด
ตักหินตากแดด
ฮะ
อันตักหินก็ก้องก้นไปแต่ทางคุณเนาะ
ตั้งหิ้งกับตากแดด
ยินบ่ตักหินก็ง่องก้นไปแต่ทางพุ่นว่าซั่น
เอาอันอยู่รูปตัดเขาอยากต้นกระบืนคือเครื่องเสียรูปเก้าสดักกัน
ส่วนผัวแล้วบ่สิไปลอยกระทงมื้อแลงนั่นน่ะ
ฮะ
ส่วนลูกส่วนผัวแล้วบ่
บ่ได้จ้าบ่จักมันลอยกระทงกระทงกระบอกกระทงจัก
แน่ก็ส่วนผัวติล่ะมื้อแลงนี่ไปลอยอยู่ไส
ลอยมาไปเลยแหละบ่จักหม่องลอย
ลอยอยู่เรือนเนาะ
เออไม่เยี่ยมมากไปไปลอยอีกเยอะ
จะเอากระทงหรือจะเอาเมียเจี๊ยบไปลอย
แล้วมาจะเก็บแน่รถแล้วแบบเป็นเติมไม่แล้วรถของนั่งนั่น
ไอ้พี่น้องเดี๋ยวให้นางเรียน
ไปนั่งแก้มจะเต็มไปน้ำแน่
ขออนุญาตอันขออนุญาตอันเล่าอันเมียเจี๊ยบไปลอยอยู่
เป็นที่ไปเยอะเป็นยังไปว่าพ่อจะว่าเดินที่ชอบพี่หายจะไปลอยไข่ตับเออจะพยานนะมันไม่ได้มีกี่คนกี่แปะค่อยโอ้
เออ <laughs>
เพราะว่านั่งเป็นปอบนั่งกับอะไรกี่คนเนาะจะสิไปยานนั่งกินเป็นค่อยแล้วก็จะไปกันฮะ
อืม
ยันเราเล่น ทีแรกยังเราเข่าเลย
เราบ่แล่นดอกเราเฒ่าแล้ว
จะไปจะให้เราแรงยังเต็ม
<laughs> บาดเพิ่นสิเต็มรถบ่แม่นของง่าย
ตักนี้แรกอะกินแรกกับจนมันขาดเพราะว่ามันเข้มเดือดค่ะ
นั่นนั่นบ่เสือนางขาย้อนย้อนตักหินหลาย มีรถตักเนาะคือสิคัก
ฮะ
ว่าคันแม่นมีรถตักคือคือสิคัก แบบส่วนบึบส่วนบึบใส่รถนะ
กันทีแรกรถตัก
อุ้ย
มันชนบึบชนบึบนี่รถตัก
<laughs> รถอันนั้นแหมนี่คือรถดุดนั่นแหมที่มันส่วนบึบขึ้นไปรถนะอ่ะตักตักตักมันได้ยินแต่เสียงมันหินในชกเสียกชกเสียกอยู่เลยเดี๋ยวเราจังเมื่อเบิ่งภาพบรรยากาศกินตำบักปุ้นกันพี่น้อง
เมื่อยตาเห็นไปเมื่อยแน่เมื่อยแล้ว
เนาะเอิ้นหาแม่ใหญ่เจี๊ยบว่อนๆแล้วเด้นี่ นางปัดเขินได้
ถ้าแม่นม่านนี่จ้ายินนี่ยายมันลูกมันมาเนาะ
นี่บ่ นี่บ่เจ๊ตุ๋ย
ฮะ
แต่เห็นพ่อใหญ่เต็มผัดว่า เขินได้แม่ใหญ่เจี๊ยบนะ
เกินนะเกินนะ
แม่ใหญ่เจี๊ยบนะเขิน
โอ้
อือ
เพื่อนจะไปบ่ได้บ่
เออ
คนลองหองหองปันหูอกน้ำ
<laughs> นางเข้าไปในเมืองมื้อนี้นั่น
เออนั่งไปเมืองบ่
นางเข้าไปปากซอง สงสัยไปถอนเงินบ่
นั่งสิไปซื้อของมาฝากของเก็บมาจ้างเนาะ
สงสัย บ่แม่นนางไปถอนเงินมาให้บ่
ฮะ
บ่แม่นนางไปถอนเงินมาให้บ่
คนนั้นมาไป
เอ้าไปถอนเงินเออ
คนยังเต็มนะ โอ้ยยังไม่ตายกะตายแล้วคนยังเต็มผู้ชายคนกะ
<laughs>
ที่ให้ร้อยเลี้ยงตั้งแต่เดือน สามปีที่แล้วมาหายอยู่ นั่งรอลูกคนยังเต็มซื้อ
เออ ก็เดี๋ยวว่าล่อเอาน้องแล้วซื่อๆ
เออ นั่งตัวไอ้พญาเต็มกินมาว่าพ่อรอขี่ดับ
<laughs>
เด็ก ที่ว่าว่าเขาจะมาซับกันน้องพอเต็มห้วย
เออ <laughs> แล้วเขินเหย
พอยังเต็มกับเก่งอันนี้ไม่ต้องไม่ยังเตรียมมาซอดที่โลกโลกอยู่
โอ้ซ่อนซ่อนไว้ขนาดเนาะ
ไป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 
<laughs>
ให้ใจบ่อยากติดไปไม่ยังเทียบ
อืม อ่าเดี๋ยวส่วนไปนะพี่น้องเนาะจึงมาตำมะฮุง ตำข้าวปุ้น ฮ้อนแดดตอนนี้ หมวกก็บ่ยอมใส่อีกเด้
ถ้าเป็นม่านนี่บ่ได้เลี้ยงกับลูกนี่ตั้งให้นี่
แม่นบ่
มันลูกอยู่
เอ้ยมันรู้อยู่คุมื้อบ่ <laughs>
ที่หามือลูกคนหนึ่ง
ป๊าดโธ่ มันสิบ่ใหญ่คุรู้อยู่บ่ลูกนะ
ลูกก็โตมันใหญ่ๆนึง
<laughs> เข้าโฮมก่อน
จ้า
ตักว่าตักพอดีเมื่อกินอันท้องมันย่อยแล้วก็เมื่อกินตำข้าวปุ้นบัดนี้ ใส่สิบสองเม็ดมีมักฮุงอยู่บ่
นี่
เออเอามักฮุงมายำใส่จักหน่อย
หาคอเขาจะกลับบ้าน
โอ้ไปหาขออีกแล้ว
คอออก
กำลังสิปลูกปีหน้าคือสิบ่ได้ขอเขาดอก
ฮะ
กำลังปลูก
กูก็ไม่ได้กินเข้าไปนะย่าพ้นแล้วมันล้ม
เอออันนี้ ถมดินใหม่อยู่ คือสิคักอยู่ดอก
โอ้ยเป็นคนยืนได้แต่ก็บนดังก็
<laughs> มาพี่น้องมาตำข้าวปุ้นอยู่บ้านพี่ตุ๋ยวันนี้ แต่ว่าพวกเจเจนะบ่ได้มาพี่น้อง แต่ว่าบ่เอื้อมา เพราะว่า อยู่บ้านกันเนาะงงเงกๆพี่น้องก็เลยลงมา เล่นน้ำตุ้ยตุ้ยกระเทียมนี่ตุ้ยตุ้ย
เออเดี๋ยวเขาไปให้ เราจะไปเอากระเทียมแล้วจริง
ป๊าดน้ำตาลคือเม็ดใหญ่แท้ มีมะนาว นางกำลังสิไปเอากระเทียมให้วันนี้จะเอาเผ็ดๆอย่างที่นางบอก นางบอกว่ากินได้ นี่
เทียม
พี่น้องเบิ่งมะกอกป๊าด
หัวกระเทียมก็ไม่ได้ปลูกยังไม่ปลูกจ้า
ตามอายุเนาะเจ๊ตุ้ย
ฮะ
ตามอายุแม่นบ่
แล้วแต่ชอบยังไงก็เอาเลยค่ะ
อืมจัดไปซะ
คอยว่าสิปลูกก็ยังไม่ได้ปลูกโอ้ยคือมืด
มันคือย้อนแสงบ่
เออมันเป็นอะไรมันบ่เห็นมันไล่เลย
ได้อยู่ดอก <laughs> ย้อนจักหน่อย
ได้บ่
นิดนึงแค่บ่จะขยับกล้อง
ไม่ใช่ สวัสดีจ้ามันสิมาตำกระปุ้นกินให้บ้าว่าตำกระปุ้นให้กินจ้าเพิ่นเอากระปุ้นมาสู้ตำจ้า
ใส่มะกอกด้วยนะป๊าดเขาจะเอาไปเก็บมาแต่ไสเจ๊ตุ้ย
อุ้ยไก่บรรณมกที่สว่างกู
โอ้
แต่หางัวล่ะมา
โอ้ยคือเอามาหน่อย
ใส่ลายบอก
โย่
กับหนึ่งบอก
อะไร
ผักกระเทียมนี่กระเทียมนี่ใส่ลายอยู่
เอาใส่สมันหอมมันน่ะ
ไม่ได้จี
ตามมานะ
ตำรถกระเทียมไว้จะได้จังหน้าถึงไปสี่หาหน้าแต่ยังไม่ได้ปลูกแล้วนี่ตอนนี้มันเหี่ยวบ่ได้นี่
เขาบ่ได้ปลูกเสริมกระเทียม
บ่ปลูกคนมักกินนะเด้แต่เอื้อ
เนาะ
มักกินกินเพิ่มขนาด
บ่ได้ปลูกมีแต่ปลูกผักอันอื่น
หอมเด้กระเทียมหน่อยนี่
วันนี้จะโชว์ฝีมือตำขนมจีนกับมะฮุ่งพี่น้องผสมปนเปกันว้าสิซื้อเอาลูกชิ้นด้วยหั่นแบบว่าเบิด
คุณกินได้ใช่
อืม นะฮะค่ะ <laughs> ที่บ้านนี่แหละ
ขายดีเลย มาเท่านี้
เออ
ก็มีขายอยู่บ่
มีเบิดแล้วเหรอ
พ่อบ่
พอก็ได้วันนี้ลงมาหาตุ้ยตุ้ยพี่น้องเนื่องจากว่า เราจะชวนตุ้ยตุ้ยทำกระทง นางจะได้เอาไปลอยกับสาม
แซ่บขนาดเด้อกินมันนี่กินเผ็ดเผ็ด
ี จะได้ตุ้ยตุ้ยจะได้เอาไปลอยกระทงกับสามี
ฉันไม่มีสามีค่ะฉันอยู่เป็นโสด
อ้าวโสดแล้วบ่ผู้ตักหินนำแบบนี้ซะแม่นบ่
ตั้งนี้ก็ปล่อยให้มันอยู่นั่นล่ะ
<laughs>
ฉันสิถ้าผู้บ่าวบ้านบ่าวหน้ามันได้ปลาแดกลายฉันมักปลาแดกค่ะฉันอยากกินปูกินปลาค่ะ
เออ เนาะ
ฉันชอบปลาแดกเยอะๆตอนใหญ่ๆสิกว่าสิกว่ากิโล
อื มสั่งให้อั่นสั่งให้นางเฮ็ดอัน
ฉันสิบอกฉันสิบอกบ่าวน้ำหาผู้บ่าวมาฝากจ้า
บอกให้นางเฮ็ดปลาแดกปลาใหญ่อยู่ได
ฉันมักสีตอนปลาแดกตัวใหญ่
นาง คันนางสิเฮ็ดลงมาป๊าดเนื้อหลายคักอะดิ
ๆอย่าง
มะกอกนี่
ใส่จนบ่ได้เบ่งด้วยนะ
ใส่มะกอกด้วยพี่น้องเด้อเอาจากสามหมากเนาะ
แล้วแต่เจ้าให้รถได้เลยกินคือเก่า ต่ำต่ำรถขี่ไปได้เด้งด้วยนะ
<laughs>
โอ้ยปูสาดก็
อย่าปูนะเขาอย่างว่าบ่ปูก็ยา
ถ้าแต่ปูนี่ก็ลบสีปีนไปกินได้นี่เอาหัวนะ
อืม จักหน่อยเนาะมักนาวก็ได้ ได้มีรสชาติ
ปูไปได้เอื้อ นี่สิบดก้นเท่านั้น
เออ วันนี้น้องใหม่ไม่อยู่
ไม่รู้ว่าอยู่
ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้ว่าวันนี้ลมแรงแล้วมันไม่ลงแต่เฮือนบ่จักแล้ว
หนึ่ง
สงสัยอยู่ในเฮือนบ่จักแล้ว
เหรอ
แต่ก็บ่จักแต่ว่า
ดูรถนาง
ใส่หน้าจะอยู่ในเฮือนบ่จัก
เหรอ
บ้านหอมประแดกเด้ หอมประแดกเม็ดเด้
กับมื้อนี้ก็มาซวยตุ้ยๆด้วยพี่น้องอย่าลืมนะ
บัวเดียวนี่แหละเนาะ
เอออย่า อย่าลืมนะเจ๊ตุ๋ย สิ้นเดือน
ทำอะไร
เอา ก็วันที่หนึ่งไง ก็นัด
วันที่หนึ่งทำอะไร
ก็นัดเธอไปกินขนมจีนที่บ้าน
จ้าก็ไปสิถ้ามีกินที่ไหนสัตว์ก็ไปที่นั่นค่ะ
<laughs> อย่าลืมนะไปด้วย
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบหก ไปสิ
ที่บ้านเจ้าบอ
บ้านนี่บ้านบ้านพี่ชายนี่แหละ เบิ่งบ้านใหม่แน่
จ้า
เออ
อันนี้หอดมือก่อนแต่ว่าไปอยู่แล้วค่ะ มีกินที่ไหนไปที่นั่นค่ะไส้ยาวสิบสองเมตร
เอาแบบว่าต้องตัดบ่
หอมเด้
สิอันยาวโพดเนาะ
ไปค่ะเจ้าเถอะ
อืมหอมตวดๆเลยตัว
หอมหมากกระทินนะ
ซีม
หอมหมากกระทินเหม็นนี่จะจ่องแล้วเออเอาอ่ะ
ฮะ
เนี่ยกล่องเอาอ่ะ
บ่นี่เอานี่ก็ได้
นี่นะคอนเนาะ
จะได้มีน้ำเนี่ย การต้อนรับก็ยังจะไม่เป๊ะนะเพราะว่าในบ้านก็ยังไม่มีอะไรมากมาย ยังมะยุมะยะอยู่ในบ้านก็ได้ ข้าวของเครื่องใช้ยังบ่พร้อมปานใด
เจ้าเฮ็ดกระทงเป็นบ่เจ้าจังอยากเฮ็ด
เป็นสิ
จะทำยังไง
เดี๋ยวจะทำให้ดู เจ้าบ่เป็นบ่
อ๋อ พอข่อยบ่ฮู้วันลอยกระทงข่อยบ่จักหยัง
อืม
แต่ละปีข่อยก็บ่ได้รู้หยัง
เหรอ
ข่อยบ่เคยไปลอยกระทงไส
ว่าของมาจางนี่เนาะ
ข่อยเคยไปที่นึงแต่ข่อยไปอยู่กรุงเทพนครปฐม
เหรอ
ไปลอยนำเขา
อันนี้ไปลอยตอนไหน เอาซิมดูเจ๊ตุ้ย
อืมชื่อนะ
เอาว่าจาง อะลี
เจ้าพ่อพ่อแหละ
มือหยิบเลยได้
ยิบเลย
อ้าวเจ้าพี่น้อง อืม มันจาง
คอยต้องเอาจ่อง ต้องปลุกปลาแดงมันจะคัก
อืม
อืม
จางปะ
แซ่บเลยไหน ใส่อีกหน่อยหนึ่งเด้อ
จางนึงเนาะ
อืมเนี่ยเจ้า สุรสเด้พอบ่ เฮ้ยไม่ใช่เข้มปลาแดกเจ้าเอาใส่รสอืมใส่รส
โอ้ บ่ใส่ก็ได้
ใส่รสทำมักปลาแดก เข้มบ่กิน
อืม
หักแซ่บแล้วบ่กินนะสุรสพอบ่
พอละมั้ง
โน่เลยเนาะ
อืม เพิ่นว่าพอเลยแต่บ่เอื้อ เอาจักหน่อยนะ เพราะว่าหยิบข้าวปุ้นเพิ่นพัดหยิบอัน
มาเทจวดรถ
มะฮุ่ง เออมันไม่ใช่เทจั่ว โคกนี่ ต้องได้โคกใหญ่ๆเนาะ
อืม
สะใจเลย
เฮ้ยแล้วป้าไปทางแล้วคงจะต้องเอาไปเนาะ
อืมมาพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เก็บเอง
กินตำขนมจีนกับตุ้ยตุ้ย เจ๊ตุ้ยกับบ่มี มีอันมื้อนี้บ่มีผู้ใดลงมาเล่นเนาะนางก็สิเหงามื้อนี้บ่เอื้อก็
นอกจาก
เหงาจ้ะ
นอกจากซีมาจะคือได้ก่อนค่ะ
เออ นี่แหละต่างคนต่างเหงาก็เลยมาพอกัน ต่างคนต่างเหงาเราก็เลยมากิน ข้าวปุ้นกันที่บ้านเจ๊ตุ๋ย พี่น้องตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นบ่เอื้อจ้า แต่ว่าผักเรายังบ่มีกินเนาะเราก็ได้ได้แค่นี้ก่อน ขอลุยสองคนพี่น้องมื้อนี้ เออปรับตรงอีกจังหน่อยกันอืม โอ้ยนางนางแต่หมอบ
อันนี้ก็บ่ต้องใส่ถ้วยใส่จานแล้วมันจะเบิดเลยกินรส
ซุปหน่อไม้ มา
สวัสดีจ้ามาได้กินส้มตำจ้าตำมั่วเส้นข้าวปุ้นจ้า
รู้สึกว่า รู้สึกว่าตุ้ยตุ้ยนี่จะสวัสดีกล่องสามรอบเลยมื้อนี้
จ้า บ่าวเอื้อเอาข้าวปุ้นมาสู่กินจ้า
กำลังแกะกระถินโฮยพี่น้อง
มาสู่กับมาสู่ผู้ใส่ยาวก็กินจ้า
เออเพราะว่าเฮาก็มักอยู่ได้ตำมะฮุ่ง ก็เลยสิปลูกมะฮุ่งไว้รัวๆอืมบ่ได้อยากเขาจังหวะนี้กินแต่ข้าวปุ้นกับพริกส้ม
กินข้าว ต้องใช้เนี่ยปลูกกับย่ามเพิ่นมันล่มปลูกไม่ได้
เอาถมดินใหม่เด้
อืม
ก็เลยว่า
มันเพิ่มผสมดินมันก็จะกินอ่ะ
สิปลูกมะฮุ่งพี่น้องพอได้มันเอามาตำซุ้มอยู่บ้านตุ้ยๆ
มันหุ้งมันมาแซ่บมันเป็นมันแท้กระเดืองกระเดืองอยู่เนาะ
มะฮุ่งมันอันนั้นมันมีเพี้ยเพี้ยคือ เป็นไงคะ
อืม แซ่บเหรอ
แซ่บดีดอยเหรอ
กินที่บ้านนาว่าแซ่บหอยบ้านน้องคือ
พูด
ความนัวของมันนะ
พูด กิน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 ให้สิแกก็กิน
เออแต่ว่าน้องแต่แก้เขากินเบิดหมดแล้ว
อุ้ยเต็มกระโตกปานนี้ปาสิกินเบิด บ่ได้ย้านเบิดเด้อนี่เด้อ
งั้นเพิ่นแบบมาหาใส่ม้อย
นี่ กะทิโหย คัก
กินเบิดไม่ได้เออจะกินก็กินเด้อ
อืม บ่ได้ห่วง เจ๊ตุ๋ยเนี่ยพี่น้อง ดีอย่างหนึ่งคือแบบ เวลาเราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่นางสิแบบ กินให้เรียบเลยไม่เหลือเลยเพราะว่าใส่นางยาวแต่ว่าบ่เอื้อแบบเป็นคนมักทำกับข้าวพี่น้องเออถ้ามีคนกินแฮ่งดีเออ
จ้า เวลากินต้องไม่ต้องกินเล่นๆกินอริอร่อยจนมันหมดค่ะ
<laughs> คือเป็นคนที่แบบว่ามักเฮ็ดกับข้าวนะพี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จุกจิกจุกจิกเออ แต่ว่ามีคนกินให้ก็ดีแต่เจ้าของนี่ก็สิกินก็กินกินบ่หลายไง กินนิดๆหน่อยๆ เจ๊ตุ๋ยเลาแบบมักกินเออเข้าคู่ค้ากันดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กินนิดหน่อยแล้วเขาจะกินหรอ
นั่นแหละจังว่าเจ้ามักกินเราเพิ่นมักเฮ็ดจั่งซี้นะ
พ่อใหญ่กินข้าวเด้อพ่อใหญ่
ตำบักหุ่งเด้อตำข้าวปุ้น ส่วนผักเพิ่นก็จะได้มาไว้
ยังก็
ส่วนผักเพิ่นนั่นแหละจะได้มาไว้โพดจัง
อืม เดี๋ยวเขาเจ็บบดค่ะบดแขนสองเงานี่
คันเราได้ก้นบ่ได้เจ้ายังว่า จะได้เจ็บแขน
เฮ็ดโซนพักในมวยก็ตั้งหินอีก
เนาะ
มันเจ็บบดเงาแขน
มาพี่น้อง ลุยแล้วนะ ป๊าดตำใส่มะกอกมันก็เบิดคักอย่างนี้เนาะ อืม เค็มอยู่
พอดีกินก่อน มักไปเนี่ย
สมสะใจเจ้าได้เนี่ย
มันที่มีกินไปแดกคุณลุง
สมสะใจเจ้าได้เนี่ย
มันไม่ร้าน ถ้าเพื่อนไปแดกตอนไปตะกินนะ ใส่ตอนมันมาสีกินสีกินยำกินด้วยตามมันจะเขา
อื้อหือ
เอามาปลาเข่งเนี้ยเอาขาเบอร์ละตัวเธอละตัวความละตัวลงกัน
โอ้
มันปลาข้าวแห้งใน
เดี๋ยวอัน บ่น้ำเอาปลาแดกลงมาซะก่อนพี่น้องจะมาฝากตุ้ยๆ
ผู้ลงซี่เนี่ยจะเป็นกลายไปไกลมา ผู้ลงซี่ฮะนะพี่
ไปเลย
เอาผู้ลงซี่อะผู้มาสเล็งมาส่งอะไรกูมันนะ
อืม อืม นี่จะมากรองมาขาดเอาดิ
ก็มันก็สุกเนาะ
อืม เจ้าเห็นแล้วเจ้าเก็บมาเด้อ
ไก่อะไรล้อเข้าไปเห็นจังเขาจะอยู่กาไก่เป็นน้ำโมกกูได้
เออคันคันเห็นแล้วเก็บมา
เข้าไปหาเงิน มาเด้อห้ามเด้อ
กินกินเนาะมาเอื้อมาผู้เดียวบอกมานี่นะ
อืม
เออพวกเจ๊ๆเขาในเมือง
ชาวไม้นี่ไปซื้อได้เนาะ
อืม
บ่ฮู้บ่ เพิ่น
มีเห็นมีเห็นจักรตุนหน่อยเห็นตีนเลย
อืม
บรรยากาศดีนำมันชมมันก็
มะกอก มะกอกเนี่ยเอามาแช่ช่องฟรีซไว้
มันจะกินทั้งนวลไหมกู
นั่นแหละจั่งว่าให้เจ้าเอามาอั่นแช่ช่องฟรีซไว้ เวลาเราออกมากินก็แช่น้ำ แซ่บคือเก่า
กินเยอะมันบริมาณค่ะ กินคืองูคือควาย
ไปเบิดแล้วบ่ตังหินน่ะ
จากคือสิบกระบอกกระยันทำทำไปแล้วทำยันมันนะข้ามคือแมงสิมา
อืม
รถดำนี่เบิดแล้วคือแมง มันนี้ได้หาดาม หกดาม
ก่อนนะ ห้าหกคันบ่
มันนี้ได้หกดามปุ๊
โอ้
มันจะตื่นนอนมันจะตีห้าปุ๊สองสามขั้นสี่ขั้น
โอ้
สามขั้น
คันละเท่าใดคันละห้าสิบบาท
จักเดี๋ยวนี้เขาหายลายอยู่ครับ
เหรอ ย้านว่าเฮ้ย ห้าสิบบาทโอ้
ลูกน้องบอลลายเดี๋ยวนี้เขาหายอยู่ ให้กว่าห้าสิบบาทอยู่ บางที่ก็ให้เขาบาลายคนก็ตั้งดำรถเขาให้คนละร้อยอยู่ ดำรถก็ ปีกายมันหลายคนเด้ มีคนหลายคน
มันจะเกียบกับมื้อวานเพิ่นก็ มาอั่น
ไม่เป็นไร
ถ่ายคลิปอยู่เรือนแล้วเพิ่นก็เมือว่าสิ
เพิ่นมาบอกห้าเจ้าบอก
เออเพิ่นมา <coughs> ว่าสิให้เพิ่นกินข้าวนำ ผัดว่ารถบ่มีตา
อืม
<laughs> ขาเป็ดเด้อมื้อวานนี่
สองคนนะ
ก็บ่ซองแล้วเหอะเขาอ้ายเขาเอื้อยเด้เขา
ไป มีเงินเขาเอ่ยบอก
กินอยู่เรือนเราแหละ ขาเป็ดเพราะว่าเขาเจ้ามาสาดดินช่วย เออขาเป็ดต้องไปกิน
เอื้อจะแวะจับไม้ดูโบงยาวนะ บอกคักเดี๋ยวซองโบง
หือ เอาอีกบ่
บอ
นางสิเอาสองบ่วงพี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่เอาบ่
บ่
ข้าวนี่กินมั้ย
หือ
อือหือ
บ่อยากกินข้าวอยู่อยากกินส้ม
เอากันเยอะเยอะ เฮ้ยกินทั้งขายทั้งคืนมันหิว มันอยากมาก็กังห่วย มีกล้วยเป็นวีกับเบิดนางยองๆกินด้วยแล้ว
แต่กินหยังก็แซ่บ
มันค่อยกินไม่ได้นะ ซากของเรียงครับค่อยกินไม่ได้ก็โซ่ตายแล้ว
กินหลายก็บ่อ้วนกินโลด
ข่อยไม่มีแห้ง ให้ดอก ให้เจ้าก็กินที่หน่อยเศร้าก่อนไปว่าไปกินจนว่านี่กินยอดโซโซกู ไม่ใช่ดอกกูโค ที่เบื่อไปเบิด สดทางนั้นแล้วมาสดทางนี้
เดี๋ยวเอายำเบิดเลยเด้อ
ทำนี่ก็ยังบ่อิ่ม
อืม
เสียแต่บ่มีผักเนาะ
อืม ผักบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ย
ถ้ากินเนาะกำลังสิหวานเจซี่ซื้อมาเมื่อวานยังบ่ทันได้หวานสิก้นมื้อนี้แหละ
อืม
ค่ำๆนี่มื้ออื่นจังสิหวานก้นก็บ่สิก้นได้ได้มาน้ำพู
ดินมันแข็ง
อืมมันก้นได้ใครที่อันนี้จะได้มาไว้เฮิงมือหนึงพู
โอ้
ดังแท่งๆอู้คนสิตายนำที่ดินเป็นย้อนใจพักเป็นเนาะ
มันโหดนั่นมันก็มันชุ่มมันก็เป็นอยู่ดอก
แล้วก็ปลูกหมกพริกเอ้ยต้องพริกชาติเนาะคั่วมาเอามันมาอยู่ใกล้กับไฟเนี่ย
อืม อ้าวแต่เก่าเจ้าเฮ็ดหัวนี่แบบนั้น มันโฮมบ่เป็นนี่
ไปไหนไปปลูกอยู่นี่มันมียางงำหมดไก่ไปปลูกอยู่ข้างร้านมันจะแดงดินคู่แต่มันมีแต่หินนั่นเด้มันกลนมาได้เดี๋ยวปลูกก็พี่เคยที่นี่ใหญ่นั่นก็ปลูกเขาอยู่ใกล้นี่ไปเนี่ยขันเฮ็ดเวียกกลางเว้นกะ
อยากกิน อยากกินมันก็ไปแล่นไปเก็บแล้วเนาะ
ขันบ่ได้ฮดกะเฮ็ดเวียกไรกับบ่ได้ฮดกะคำมาเฮา
กลางคืน
คำเฮาอยู่แล้วแค่แน่เต้นใส่ใกล้ๆนี่เนาะ
อืม
อืมแค่แน่อันบนอื่นก็มันไกลใส่นี่แหละตัวไปแนวเฮ็ดเนาะแต่นั่นแล้วเขาบอกออกไปกับรถมาเขาก็โทรมาแต่เต้นออกไปแต่ว่าน้าทักมันบ่แล้วย้อนแบบนี้แล้ว
อืม
จำเนาะไปจ้อยๆแบบออกมาเด้ออีกเลยแล้ว
เฮ็ดเด้อเจ้า เป็นได แต่ว่าเอาเผ็ดๆสั่งเผ็ดอีหลี
อืมพอดีพอดี
ซีซีเรากินบ่ได้เดะ
พอดีแซ่บ แต่แม่นมีหมักปลาแดกตอนน่ะสิกินกว้างๆเนาะว่าปลาเค็งเนี่ยเขาว่ากลางๆนะปลาขาวเธอละตัว
โอ้
ยำกวบๆปลาข้างเต้ละสิคักกว้างๆ
อืม ข้าวน่ะเผ็ดแล้วเดะ เจ้าน่ะสู้ไหวบ่ล่ะ
ไว้เดี๋ยวทำนะก็สู้ไว้
อืม เอาสิสั่งไว้ให้เจ้าห้าโล ข้าวปุ้น
ผู้เดียวเขาจะบอก
อืม
ฟังขอบคุณค่ะค่อยมาเนี่ยก็จะไปแต่เช้ากินแต่เช้าฮักห้าคำ
ไว้ให้เจ๊ตุ้ยห้าโลนะพี่น้องเนาะ
ก็สิกินแต่เช้าห้าคำหันมันเป็นหาโลจังสิมา
แต่ว่าน้ำมันก็สิบ่ขุ่นดอก ไก่ประมาณต้นหนึ่งสองต้นล่ะ
อืม ช่างมัน
ต้นทุนมันบ่หลายเดะ
จ้าไม่เป็นไรค่ะตำกินก็กินค่ะ
อืม <clears throat> กินหลายคนนะพี่น้องต้นทุนมันบ่หลายก็เฮ็ดน้ำจิ้มใส่ๆเอาจักหน่อย
เธอจะยังเฮ็ดน้ำ
เอาไก่
เธอก็บอกนกกดมันจะอืด
เอากดมาใจ
ไม่ไปหายิงเอามันจะอืดได้เป็นเวลากินเลย วันนี้บนนกกดมันอืด เพราะว่านกคุ้มมันจะอืด
อืม เอาไก่
แต่เก้าก็คือเอากบให้น้ำ
เอาแซ่บได้ จะมีบ่ล่ะ
มีกับข่อยบ่อยากกบ
เนี่ย แม่บ่กินกบ
กินอยู่หักบ่อยากเฮ็ดน้ำกระปุ้น
แซ่บได้ มีไงเจี๊ยบกินหยังว่าแซ่บ
มันบ่เป็นตาอยาก
อืม
เอายังเฮ็ดก็กินนะท่าน
มื้อนั้นเขาเอื้อยเฮ็ดอัน น้ำยากบ คักนะ
เอายังเฮ็ดก็กินนะ
อืม
เอายังเฮ็ดให้กิน
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวให้ติ๊ตุ๋ยเพิ่นย่าวขนมจีนก่อนนะพี่น้องเนาะ
จ้า
เดี๋ยวบ่เอื้อก็สิได้จบคลิปซะก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวสิไปหาเตรียมทำกระทงกันนะพี่น้องหรือว่าสิเข้าสวนตุ้ยๆแล้วค่อยว่ากันอีกทีพี่น้องเนาะ <coughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายด
จ้าขอบคุณค่ะ
ี เผ็ด
เผ็ดเลยเนาะ
เออ <chuckles>